สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คุณฟ้านะครับ สวัสดีครับ คุณทิ เดี๋ยวนะ เข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ ใครเข้ามาทักทายได้ ใครแชร์ไลฟ์ให้ครูขอบคุณมากนะครับ คุณฟ้าสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งหัวใจให้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ ใครแชร์ไลฟ์ให้ครูขอบคุณมากครับ แล้วก็ใครมีคำถามถามได้เลยนะครับ คุณ user นะครับ ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ หัวข้อวันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ มาเบาๆนะครับบางวันนะครับ Seven lies that men tell tell to women นะครับ คือ คำโกหกที่ผู้ชายมักจะใช้กับผู้หญิงนะครับคำโกหกที่ผู้ชายมักจะใช้กับผู้หญิงนะครับ หัวข้อ ตอนกลางวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดคำโกหกนะครับ ที่จะเป็นคำโกหกที่ผู้ชายใช้บ่อยกับผู้หญิงนะครับ โดยที่ผู้หญิงก็ไม่ก็ก็เคลิ้มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือคำโกหกนะครับ คุณธนธนกฤษนะครับ สวัสดีนะครับ คุณรัฐรัฐคนนะครับรัฐคนหรือเปล่าครับ รัฐคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ ใครมีคำถามถามได้นะครับ สวัสดีตอนกลางวันนะครับ เอ่อ เจ็ดข้อนะครับเจ็ดข้อโกหกที่ผู้ชายมักจะพูดกับผู้หญิงเจ็ดข้อโกหกที่ผู้ชายมักจะคือ มักจะพูดกับผู้หญิงนะครับ ใครพร้อมพิมพ์หนึ่งเลยครับ ใครพร้อมพิมพ์หนึ่งเลยไหมครับกลางวันเรามาเร็วไปเร็วนะครับ นะครับ ใครพร้อมพิมพ์หนึ่งนะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับ ใครมีคำถามถามได้ครับ แล้วก็ใครแชร์ไลฟ์ครูขอบคุณมากครับ แล้วก็ใครพร้อมนะครับสำหรับเจ็ดข้อนะครับเจ็ดข้อที่ผู้ชายนะครับ มักจะพูดกับผู้หญิงนะครับ คุณอีมี่นะครับ คุณอีมี่พิมพ์หนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ครูหลีเสียงนิดนึงนะครับ ครูขอหลีเสียงเพลงนิดนึงนะครับ เราจะได้ไปกันเลยนะครับ ใครมีคำถามถามไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครูมาตอบให้ระหว่างข้อให้นะครับ โอเคนะครับ ข้อแรกนะครับ Seven lies that men tell uh, tell to women นะครับ ข้อแรกก็คือนะครับ I'm not ready to be in a relationship นะครับ หมายถึงนะครับ เขาบอกคุณว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะครับ แต่เขามาจีบคุณนะนะครับ เขาทำทุกอย่างเหมือนแฟน แต่บอกว่าไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะครับ บอกเลยนะครับว่าอันนี้คือความโกหกนะครับ คือจริงๆแล้วว่าไม่ใช่เขาไม่พร้อมหรอกเขาเขาไม่ได้เลือกคุณนะครับ เขาไม่ได้เลือกคุณเขาเห็นว่าคุณยังไม่คุ้มพอนะครับ แต่เขา เขาก็แค่อ้างนะครับ เขาก็แค่อ้างเพื่อจะนะครับเอ่อเพื่อจะไม่ต้องมาไม่ต้องมาคอมมิตกับคุณ ไม่ต้องมาจริงจังกับคุณนะครับเอ่อเขาก็ให้คุณรอไปนะครับ เขาบอกว่าเออพอดียังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเช่นเออเนี่ยคิดว่างานฉันยังยังไม่ดีพอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอไม่ได้ หรือ เออเดี๋ยวรอให้เลื่อนตำแหน่งก่อนได้ไหมนะครับเออเดี๋ยวรอให้เลื่อนตำแหน่งก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากไม่อยากคบกับเธอเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เธอเนี่ยเอ่อดูไม่ดีอายเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือนะครับเอ่อ ช่วงเนี้ย เอ่อต้องทำงานเยอะนะครับต้องทำงานเยอะแล้วก็เอ่อเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่จะเอาตำแหน่งงานก็จะไม่อยากมีความสัมพันธ์ช่วงนี้คุยกันไปก่อนได้ไหมยังไม่อยากแบบว่าเออตกลงกันเป็นแฟนเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนเพราะถ้าเกิดเดี๋ยวตกลงกันเป็นแฟนนะเดี๋ยวจะฉันจะไม่มีเวลาให้เธอนะครับพวกนี้นะครับก็คือนะครับ เอ่อเป็นคำโกหกทั้งสิ้นนะครับเป็นคำโกหกทั้งสิ้นนะครับไม่มีผู้ชายนะครับถ้าเกิดเขาชอบคุณนะครับไม่มีใครอยากจะไม่ชัดเจนนะครับอีกรอบนะครับผู้ชายถ้าเขาชอบคุณจริงนะครับไม่มีใครอยากไม่ชัดเจนเพราะนิสัยของผู้ชายนะครับนิสัยของผู้ชายเนี่ยคือต้องเป็น number one นิสัยของผู้ชายจะทนไม่ได้ถ้า เห็นคนที่ตัวเองรัก นะครับโดนคนอื่นจีบนะครับเอ่อ นิสัยของผู้ชายนะครับคุณสังเกตดูนะในเอ่อ ในธรรมชาตินะครับ ผู้ชายอ่ะนะครับตัวผู้อ่ะเพศผู้อ่ะบางทีมันโชนเอ่อมันมันสู้กันจนตัวเองตายเลยเพื่อแย่งตัวเมียนะครับเอ่อเพศผู้นะครับในธรรมชาติเห็นไหมครับว่ามันแย่งกันนะครับมันมันสู้กันจนตัวเองตายเพื่อแย่งตัวเมียนะครับเพราะว่าธรรมชาติของของตัวผู้นะครับของเพศผู้นะครับหรือผู้ชายนะครับมันจะไม่ยอมนะครับเออมันจะไม่ยอมถ้าเกิดเขาชอบใครนะมันจะต้องชัดเจนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราไม่ชัดเจนกับเขาเนี่ยมันกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะมาจีบนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะมาจีบดังนั้น จะต้องกักคุณไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดเขาเห็นว่าคุณคุ้มพอนะครับเขาจะกักคุณไว้ก่อนเลยนะครับเขาจะไม่มีบอกไม่มีวันที่บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีสถานะนะครับไอ้แบบเนี้ยมันมาหลอกคุณนะครับมาหลอกคุณเพื่อจะเอาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเงินหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องบนเตียงอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นอันนี้เป็นข้อโกหกอันแรกเลยนะครับที่ผู้ชายจะใช้นะครับ กับผู้หญิงนะครับแล้วเราก็จะรอนะครับผู้หญิงก็จะรอนะครับ ว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคงเดี๋ยวเขาเลื่อนได้เลื่อนตำแหน่งคงมาคบกับเราเองหรือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเออช่วงนี้เขาเลิกงานยุ่งเดี๋ยวเขาคงมาคบกับเราเองนะครับโกหกทั้งสิ้นนะครับไม่มีทางนะครับ ถ้าเขาชอบคุณเขาจะชัดเจนภายในเดือนแรกเพราะเขาต้องการกักคุณไว้นะครับเขาไม่อยากให้คนอื่นมาจีบคุณแล้วนะครับ คุณรัชคนนะครับ พิมพ์หนึ่งขอบคุณมากนะครับ โอเคข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือ I can't hang out because I'm tired sick นะครับ or whatever reason คือนะครับเขามาเจอคุณไม่ได้นะครับเอ่อเขามาหาคุณไม่ได้เขามาเขาพาเขาพาคุณไปเดทไม่ได้เพราะว่าเขา ป่วยนะครับเขาเหนื่อยนะครับทำงานเหนื่อยเขาป่วยหรือว่างานเขายุ่งนะครับหรือว่าเอ่อต้องไปกินข้าวกับพ่อแม่นะครับหรือ เอ่อ อะไรอะมีญาติมาบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับข้ออ้าง ทั้งหลายแหล่นะครับถ้าเกิดไม่เป็นจริงนะถ้าเกิดเขาป่วยแบบนอนโรงพยาบาลนั้นอีกเรื่องนึงนะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นจะไม่เกี่ยวว่าเขาไม่โกหกนะถ้าเกิดป่วยจนกระทั่งนอนโรงพยาบาลนะครับหรือว่าป่วยจริงๆนะครับเอ่อที่แบบว่า เอ่อมาไม่ไหวจริงๆนะครับแบบนั้นโอเคนะครับแสดงว่าพูดจริงนะครับเอ่อหรือแบบร้อยวันพันปีไม่เคยกินข้าวกับพ่อแม่หรือว่าเป็นวันที่เขาจะต้องกินข้าวกับพ่อแม่เช่นเขาต้องกินข้าวกับพ่อแม่ทุกวันศุกร์แบบนั้นก็ไม่ถือว่าเขาโกหกนะครับแต่อยู่ๆนะครับเอ่อ อยู่ๆหายหายจากคุณไปนะครับแล้วเขาบอกว่าเออช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยฉันเหนื่อยทำงานเหนื่อยช่วงเนี้ยงานยุ่งช่วงเนี้ยเออต้องไปหาพ่อแม่บ่อยนะครับถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดพ่อแม่เขาป่วยจริงก็อีกเรื่องนะนะครับเอ่อแต่ถ้าเกิดพ่อแม่เขาก็ปกติทั่วไปแต่ว่าอยู่ๆเกิดคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมานะครับเกิดถึงคิดถึงญาติพี่น้องเกิดคิดถึงนะครับว่าเออช่วงนี้จะต้องขยันเป็นพิเศษนะครับเออจะต้องทำงานเยอะเป็นพิเศษเอางานมาทำที่บ้านนู่นนี่นั่นนะครับแล้วมาหาคุณไม่ได้อันนี้คือโกหกทั้งสิ้นนะครับเพราะถ้าเกิดคุณที่คนที่เขารักคุณจริงนะครับเขาจะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาหาคุณอีกรอบนะครับถ้าเกิดคนที่เขารักคุณจริงโดยเฉพาะผู้ชายนะเขาจะทิ้งทุกอย่างนะครับเพื่อมาหาคุณนะครับ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ใกล้คุณอันนี้คือคนที่รักคุณจริงนะครับแต่ถ้าเกิดมีข้ออ้างแบบนี้เขาโกหกนะครับเขาโกหกให้ ให้ให้บอกไปเลยนะครับว่าเขาโกหกนะครับ ยังไม่มีคำถามนะครับอันที่สามนะครับ next one นะครับ I'm, I am a bad texter นะครับ I am a bad texter นะครับคือนะครับ ส่งข้อความไปไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบกลับนะครับส่งข้อความไปอ่านก็ไม่ค่อยตอบกลับตอบกลับก็ตอบกลับมาแค่คำสองคำนะครับแล้วก็บอกคุณว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอ่านข้อความ เขาไม่ชอบเล่นเทคนะครับพวกนี้มันโกหกทั้งสิ้นนะครับไม่มีใครในสมัยนี้นะครับที่ไม่ชอบไม่ชอบที่จะส่งข้อความนะครับโดยเฉพาะนะครับโอเคอาจจะไม่ส่งได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เขารักนะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องพิมพ์แล้วไงมันใช้เสียงก็พูดได้นะครับมันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้พิมพ์นะครับมันใช้เสียงอัดเสียงก็ได้อะถ้าเกิดโอเคเอ่อใช้ใช้เสียงพิมพ์อะยากมึงอัดเสียงมาก็ได้วิดีโอคอลก็ได้นะครับมันมัน มันไม่มีนะครับว่า ฉัน I am a bad texter คือฉันแบบว่าฉันส่งข้อความฉันเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบส่งข้อความเนี้ยนะครับมันโกหกทั้งสิ้นครับเดี๋ยวนี้ส่งงานก็ต้องส่งในไลน์ทั้งสิ้นนะครับไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่ ที่เป็นคนที่ส่งข้อความได้แย่นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับมันโม้นะครับโกหกคุณนะครับมันจริงๆอ่ะมันส่ง มันอ่ะไม่ส่งหาคุณคนเดียวนะครับแต่คนอื่นมันส่งหมดนะครับเอ่อจริงๆนะครับเขาไม่ได้อ่านข้อความคุณคนเดียวนะครับหรือเขาไม่ได้ส่งข้อความหาคุณคนเดียวแต่คนอื่นเขาส่งหมดนะครับนะครับ ที่เป็นไม่ได้คือไม่มีตังค์ครับครู ที่ ที่ไม่ได้ไปคือไม่มีตังค์ คุณ คุณคุณดักทองคำใช่ไหมครับไม่มีตังค์อันนี้ก็ฟังได้นะครับคือ คนที่คบกับคุณนะเขาก็ต้องรู้นะครับว่าโอเคคุณมีฐานะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่คุณใช้ เอ่อมีสถานะปกตินะเราบอกเขาว่าเออไม่มีตังค์ไปหาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันมันเป็นข้ออ้างนะครับแต่ถ้าเกิดโอเคเขารู้ว่าคุณไม่มีตังค์ก็คือไม่มีตังค์นะครับ เอ่อแต่จริงๆนะครูก็แนะนำนะถ้าไม่มีตังค์นะ โอกาสคบกับคนแล้วเขาจะ เขาจะทิ้งคุณก็สูงนะครับเพราะว่าไม่มีใครนะครับ อันนี้ครูครูครูขออนุญาตนะครับขออนุญาตคอมเมนต์นิดนึงนะครับขออนุญาตขออนุญาตนะครับเอ่อ ไม่เรียกว่าฟาดดีกว่าเรียกว่าอธิบายเพิ่มเติมนะครับประเด็นนี้นิดนึงนะครับ เอ่อถ้าเกิดเรามีสองอย่างนะครับที่ครูอันนี้ครูไม่ได้ว่าใครนะครับเอ่อมีสองอย่างนะครับที่ครู อยากจะให้นะครับพวกเราถ้าสองถ้าสองอย่างนี้ยังไม่พร้อมนะครับอย่าคิดหามีแฟนนะครับมีสองข้อนะครับถ้าสองข้อนี้ไม่พร้อมนะครับคุณอย่าริหามีแฟนนะครับเพราะโอกาสที่ คนจะคุณจะโดนทิ้งนะครับแล้วเขาไม่รักคุณสูงมากนะครับคุณจะเอาหัวใจของคุณนะครับเอาความรู้สึกคุณไปให้คนอื่นเขาขยี้เล่นเปล่าๆนะครับสองข้อนี้คืออะไรหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณไม่มีความสุขนะครับ ข้อแรกนะครับถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณไม่มีความสุขแล้วคุณอยากหาอยากมีแฟนเพื่อจะให้เขาอะมาเติมความสุขกับคุณอันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ผิดอย่างยิ่งนะครับไม่มีใครอยากจะได้ปลิงนะครับไม่มีใครอยากจะได้เห็บนะครับไปดูดความสุขเขานะครับมาเอ่อมาเพื่อจะให้คุณนะครับรู้สึกดีนะครับไม่มีใครนะครับเขาคบกับคุณเขาอยากให้คุณนะครับ ทุกคนเห็นแก่ตัวนะครับเขาอะมีแต่อยากให้คุณเติมความสุขให้เขานะครับดังนั้นถ้าคุณไปวันนี้คุณยังไม่มีเงินในกระเป๋านะครับคุณก็ไม่สามารถเอาเงินให้ใครได้วันนี้คุณยังไม่มีความสุขเลยนะครับอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่มีความสุขนะครับคุณก็ไม่ไม่สามารถที่จะเอาความสุขไปให้ใครได้เขามาคบคุณคุณก็เปรียบเสมือนนะครับปลิงหรือเห็บที่ไปเกาะคอยจะดูดความสุขเขานะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องดีดออกนะครับปลิงหรือเห็บนะครับเขาไม่มีใครที่จะเลี้ยงไว้นะครับไม่มีใครที่จะเลี้ยงไว้นะครับเพราะมันดูดนะครับเขาเขาเองเขาก็อยากได้ความสุขนะครับ mindset วันนี้นะครับก็คือใครคบกับเราชีวิตเขาต้องดีขึ้นนะครับอีกรอบนะครับ mindset นะครับคือใครคบกับเรานะครับชีวิตเขาต้องดีขึ้นนะครับอันนี้คือ mindset ที่ถูกนะครับดังนั้นข้อแรกถ้าเกิดคุณ เอ่อ ถ้าเกิดคุณยังไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณอย่าริหามีแฟนนะครับคุณทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะครับแล้วคุยคุณค่อยไปหาคนที่มาต่อยอดความสุขไม่ใช่มาเติมเต็มนะมาต่อยอดความสุขของคุณขึ้นไปนะครับถ้ายังต้องเติมเต็มอยู่อย่าหาใครมาเป็นภาระนะครับอย่าหาใครมาให้ให้เขาอะเป็นภาระกับคุณนะครับเขาจะต้องมานั่งทนทรมานให้คุณดูดความสุขเขานะครับเขาไม่มีใครทนนะครับไม่มีใครทน ข้อที่สองนะครับคือถ้าคุณยังไม่พร้อมเรื่องทรัพยากรนะครับวันนี้ถ้าคุณยังดูแลตัวเองไม่ได้นะครับเป็นผู้หญิงนะหรือผู้ชายเนี่ยนะครับถ้าคุณยังไม่สามารถดูแลตัวเองได้หรือดูแลคนอื่นได้นะครับ ก็อย่าอย่าลิมีใครนะครับหน้าที่คุณตอนนี้ไม่ใช่มีแฟนนะครับหน้าที่คุณคือสร้างตัวนะครับสร้างตัวให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าผู้ชายนะครับถ้ายังดูแลตัวเองไม่ได้แล้วคุณจะไปดูแลครอบครัวได้ยังไงต่อไปมีลูกนะครับคุณจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงลูกนะครับไม่มีใครอยากได้ภาระนะครับไม่มีใครอยากได้ชีวิตลำบากนะครับทุกคนอยากสบายนะครับทุกคนนะครับเอ่ออยากจะมีชีวิตที่ดีนะครับดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังไม่แน่นเรื่องทรัพยากรนะครับ สิ่งที่คุณต้องการนะครับไม่ใช่ความรักนะครับแต่คุณต้องการเรื่องทรัพยากรนะครับคุณต้องไปพัฒนาตัวเองนะครับให้คุณเนี่ยนะครับดูแลตัวเองให้ได้ก่อนดูแลคนอื่นให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อย นะครับเอ่อแล้วค่อยจะหาคนนะครับเข้ามานะครับมาเสริมของคุณขึ้นไปนะครับเอ่อไม่ใช่เอาเขามาลำบากนะครับไม่ใช่เอาเขามาลำบากไม่มีใครอยู่กับคุณนะครับครูบอกเลยนะครับ ทั้งนั้นสองข้อนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่พร้อมนะครับอย่า อย่ามีแฟนนะครับอย่ามีแฟนเด็ดขาดนะครับ พูดตรงๆเลยครับครูโอเคครับ เลยต้องพัฒนาตัวเองอยู่ครับทุกวันนี้เอ่อเป็นกำลังใจให้ครับคุณดักทองคำนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนทำได้นะครับทุกคนทำได้นะครับ เขาตอบเร็วค่ะ แต่เขาใช้สติ๊กเกอร์ค่ะแบบนี้รักเราหรือเปล่าคะ ก็ถ้าใช้สติ๊กเกอร์ใช่ไหมครับก็ถือว่า ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับคุณสาวหนองบัวลำพูใช่ไหมครับตอบเร็วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ใช้สติ๊กเกอร์แสดงว่าก็ยังไม่ค่อยอินกับเราเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ค่อยอินกับเราเท่าไหร่คือเขาไม่ลงทุนไงนะครับเขาไม่ได้ลงทุนกับเรามากมายแต่โอเคเขาลงทุนเวลาแล้วแต่เขายังไม่ได้ลงทุนแรงนะครับลงทุนแรงคือการคือการเอ่อคือการเขียนนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะใช้ใช้อัดเสียงใช้ใช้คำสั่งเสียงเอาก็ได้นะครับเอ่อ แสดงว่าเขายังไม่ค่อยเขายังไม่ค่อยอินกับคุณเท่าไหร่นะครับเขาอินระดับหนึ่งนะครับถามว่าอินระดับหนึ่งแต่ว่า อีกระดับหนึ่งก็ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับหน้าที่คุณก็คือคุณก็ต้องทำให้เขาอินมากกว่านี้นะครับคุณต้องทำให้เขาอินมากกว่านี้นะครับให้ทุกครั้งนะครับที่มีการติดต่อนะครับที่ครูเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่า การที่จะทำให้ใครนะครับ เขานะครับ คิดถึงเราหรืออยากคุยกับเรานะครับ ก่อนส่งข้อความนะครับให้เราเช็คดูก่อนนะครับว่าข้อความที่เราจะส่งไปอ่ะเวลาเขาอ่านนะครับเขาจะทำหน้ายังไงนะครับเวลาเขาอ่านนะครับเขาจะทำหน้ายังไงจินตนาการไปก่อนนะครับว่าเวลาเขาอ่านข้อความที่เราจะส่งไปอ่ะนะครับเขาจะมีสีหน้ายังไงนะครับเขาต้องมีสีหน้าสองอย่างเท่านั้นถึงจะส่งได้นะครับนอกเหนือจากนี้ห้ามส่งนะครับเขาต้องมีสีหน้าที่อ่านแล้วเขามีความสุขนะครับหรืออันที่สองอ่านแล้วเขามีความสนุกนะครับ สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับสองอารมณ์นี้เท่านั้นนะครับ ก่อนจะส่งข้อความนะครับหรือจะพูดกับเขาก็แล้วแต่นะครับให้คุณนะครับ ให้คุณจินตนาการหน้าของเขาไปก่อนนะครับว่าเขาอ่านข้อความหรือฟังคุณพูดแล้วนะครับเขามีความสุขไหมเขามีความสนุกไหมถ้า ถ้าไม่ใช่สองอย่างนี้อย่าส่งนะครับ delete ออกแล้วเขียนข้อความใหม่ที่จินตนาการไปแล้วหน้าเขามีความสุขแล้วมีความสนุกนะครับ เอ่อ เช่นคิดถึงฉันไหมอย่างเงี้ยนะครับหน้าเขาเครียดนะครับเอ่อกินข้าวหรือยังนะครับนอนหรือยังนะครับหน้าเขาไม่มีความสุขไม่มีความสนุกนะครับข้อความพวกนี้อย่าส่งเด็ดขาดนะครับ เขาตอบเร็วแต่ใช้สติ๊กเกอร์โอเค ทิปสวัสดีค่ะ ทิปสวัสดีค่ะแฟนยังรักเราไหม เดี๋ยวนะคุณคุณคุณทิปใช่ไหมครับแฟนยังรักเราไหมใช่ไหมครับ เอ่อคุณก็ดูที่การกระทำนะครับดูการกระทำนะครับว่าเขายังใส่ใจคุณอยู่ไหมนะครับเอ่อส่งข้อความไปเขาอ่านแล้วก็เร็วแล้วก็ตอบเร็วไหมนะครับเขาใส่ใจคุณไหมเขาดูแลคุณไหมนะครับการพูดการจาเขาพูดเขาพูดเพราะกับคุณอยู่ไหมนะครับเขาคือใส่ใจอะนะครับใส่ใจอะดูง่ายที่สุดนะครับจะดูว่าเขารักเราหรือไม่นะครับดูว่าเขาใส่ใจเราหรือเปล่านะครับเขาเป็นห่วงเราไหมเขาทำทุกอย่างเพื่อเราไหมนะครับเอ่อเขา เอ่อเขาเขามาหาเรานะครับเช้าเช้ามาหาเย็นมาหานะครับไม่ใช่แค่พูดว่ารักไม่ใช่แค่พูดว่าห่วงนะครับแต่ต้องดูที่การกระทำเท่านั้นนะครับอย่าดูที่คำพูดนะครับการจะดูว่าใครรักเราไหมนะครับดูที่การกระทำนะครับเออ เนี่ยเป็นห่วงนะแต่มันไม่เคยโผล่หัวมาเลยนะครับเป็นห่วงภาษาอะไรนะครับไม่เคยโผล่หัวนะครับไม่เคยมาดูเราเลยนะครับไม่เคยไม่เคยมาเอ่อมารับเราจากที่ทำงานนะครับเอ่อ เอ่ออะไรนะขับรถดีๆนะแต่มึงมึงไม่เคยมาไม่เคยไม่เคยมาดูเลยนะครับไม่เคยมาช่วยเราขับรถนะครับเอ่อ เวลาไม่สบายหายเร็วๆนะอย่าลืมกินยาด้วยล่ะนะครับแต่มันไม่เคยโผล่หัวมานะครับมาดูว่าเราไม่สบายยังไงนะครับเรามีไข้ขนาดไหนแล้วพาเราไปหาหมอนะครับซื้อยามาให้เรากินนะครับซื้อโจ๊กมาป้อนเรานะครับถึงเขาไม่พูดว่ารักนะครับการกระทำแบบนี้คือเขารักนะครับแต่ถ้าพูดอย่างเดียวแล้วไม่รักเอ่อพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำมันมันมันแค่พ่นน้ำลายใส่คุณนะครับมันเห็นว่าคุณคุณนะครับเป็นแค่น้องที่มีเขานะครับน้องวัวกับน้องอะไรที่มีเขานะครับจูงจมูกได้นะครับเพราะแค่พูดก็เชื่อแล้วนะครับมันเห็นคุณเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับคุณทิพย์นะครับถ้าถ้าถามว่าแฟนรักเราไหมนะครับก็คำตอบนี้เลยครับดูที่การกระทำนะครับ คุณอะไรเอ่ยคุณเบลลี่นะครับสวัสดีครับคุณชื่อเพาะนะครับแชร์ไลฟ์ให้ครูเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเบลลี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับยินดีครับคุณเบลลี่นะครับ มาทันค่ะโอเคนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะ ทั้งพิมพ์ทั้งโทร แล้วเขาอยากวิดีโอคอลแต่เราไม่ค่ะ เขาทักก่อนตลอดเขาอินกับเราแน่นอนครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้เขาอินกับเราแน่นอนนะครับ hyper High Danger นะครับ High Danger นะครับอินกับเราแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวิดีโอคอลครูบอกเลยนะครับว่า ทางรักรักทางไกลนะครับวิดีโอคอลสำคัญมากนะครับต้องวิดีโอคอลกันทุกวันนะครับอย่าแค่ส่งข้อความหรือ หรือโทรหากันอย่างเดียวนะครับมันไม่พอเพราะว่าการสื่อสาร การสื่อสารนะครับ คำพูดนะครับมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคำพูดมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าน้ำเสียงกับท่าทางนะครับมีผลอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสารนะครับ